สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะพาไปทำนะครับใบงาน รูปแบบของ Word Search Puzzle นะครับหรืออาจจะเรียกว่า crossword puzzle นะครับคือการค้นหา ปริศนาคำนะครับค้นหาคำที่ซ่อนอยู่นะครับ เป็นแบบไหนเราไปดูกันนะครับก่อนอื่นเลยต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ wizer.me ก่อนนะครับ ซึ่งส่วนของการสมัครและก็ การเข้าล็อกอินนะครับผมได้อธิบายไว้ในคลิปแรกนะครับ ระหว่างนี้รอสักครู่ครับทีนี้จะสังเกตนะครับตรงคำว่า Join Now นะครับคลิกเข้าไปนะครับ ถ้าเครื่องไหนที่ทำการล็อกอินแล้วนะครับถ้ากด Join Now ปุ๊บมันจะเป็นเข้ามาที่หน้าต่างตรงนี้นะครับ มาสังเกตตรงด้านบนซ้ายนะครับตรงนี้สามารถที่จะคลิกสร้างใบงานตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปที่ Create Worksheet นะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับแถบด้านซ้ายครับ ก็คือการที่จะเลือกนะครับ Template นะครับ ตรงนี้ผมขอเลือกเป็น แบบนี้แล้วกันครับ ชื่อหัวเรื่องนะครับคุณครูอาจจะไป Create Design นะครับตาม วิธีการสอนเนื้อหาสาระของคุณครูได้เลยนะครับนี่ผมก็เอาเป็นง่ายๆแล้วกันนะครับ Word Search Puzzle ครับ อาจจะเปลี่ยนสีตรง อักษรตรงนี้ได้นะครับเลื่อนมาดูตรงแถบด้านซ้ายนะครับ ผมเลือกเป็นสีนี้แล้วกันครับ รูปแบบฟอนต์ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้ครับ สมมุติว่าพอใจแล้วนะครับสำหรับการทำหัว กระดาษนะครับหัวใบงานทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ การที่เราจะไปสร้างใบงาน Word Search Puzzle นะครับก็มาดูนะครับ คลิกตรงที่ Word Search Puzzle ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นหน้าตามาแบบนี้ก่อนนะครับตรง Title นะครับก็ เราอาจจะไปใส่ชื่อใบงานกิจกรรม อีกทีนะครับหรือว่าอาจจะไม่ใส่เลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็เป็น Word Search Puzzle เหมือนกันแล้วกันครับตรงนี้ตรง Instruction นะครับตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผมจะปล่อยไว้เป็น to mark a word click นี่นะครับตามข้อความ default ที่เขาให้มานะครับข้อความตั้งต้นทีนี้มาดูตรงนี้นะครับตรง record instruction ตรงนี้นะครับก็หมายความว่า คุณครูอาจจะบันทึกเสียงนะครับอธิบายใบงาน หรือขยายความใบงานให้เด็กๆเข้าใจซ้ำตรงนี้อีกทีก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับก็เขาก็จะมีให้เลือกระดับ level นะครับ ระดับ เกมว่า beginner นะครับ ก็คือระดับเริ่มต้นก็จะเป็น ลักษณะของกริดนะครับ หรือตารางคำนะครับ 12 คูณ 8 นะครับ นี่ก็จะมี คำศัพท์ให้เราใส่ไปได้ 10 คำนะครับ หรืออาจจะเป็น คำศัพท์ที่เพิ่มมาอีกหน่อยนะครับ ก็คือ intermediate นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ 16 คำนะครับ เขาก็จะมีบอกว่า อาจจะมี นะครับ การทำที่หลากหลายขึ้นนะครับ อย่างนี้ มีรูปแบบของ Word นะครับ ก็คือ อาจจะเป็นแนวนอน แนวตั้งนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็มีคำศัพท์ที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ นี้ผมขอเลือกเป็น beginner แล้วกันนะครับ จะใส่คำศัพท์ไปแล้วกันนะครับ cat cat bat bat เอาคำศัพท์ง่ายๆก่อนแล้วกันครับ นี่ขึ้นอยู่กับว่าคุณครูอาจจะไป ดีไซน์ คำศัพท์อีกทีนะครับ อันนี้ผมก็ลอง เดาๆดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ สมมุติเราใส่คำศัพท์เสร็จแล้วนะครับ ก็มา คลิกนะครับ คลิกที่คำว่า done ตรงนี้ครับ ปุ๊บนะครับ ทีนี้เลื่อนขึ้นไปดูข้างบนครับ เห็นไหมครับว่า เว็บไซต์ของ wizer.me นั้นเขาก็จะมีการ random ครับ random ตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไว้ให้เราแบบ สมบูรณ์เลยแล้วครับ ก็คุณครูก็ไม่ต้องไป เสียเวลานะครับในการที่จะไป create นะครับ ตัวอักษรที่จะมาจัดวางนะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่า มีคำว่า set point value นะครับ ก็หมายถึงว่าใบงานนี้สมมุติว่ามี 10 คำ คุณครูอาจจะเปลี่ยนเป็น คำละ 2 คะแนนก็อาจจะเพิ่มเป็น 20 คะแนนแบบนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่าผมใส่เป็น 20 คะแนนละกันครับ ก็กด apply ไปนะครับ พอสมมุติว่าใบงาน สร้างเสร็จแล้วก็มาคลิกตรงคำว่า save ตรงมุมบนขวาตรงนี้นะครับ พอกด save เสร็จปุ๊บนะครับ มาเช็คใบงานก็มาคลิกตรงที่รีวิวตรงนี้นะครับ แล้วมาดูนะครับ ซึ่งใบงานนี้ต้องบอกเด็กๆนะครับว่าเวลา จะ ลากคำศัพท์นะครับ จะหาคำศัพท์เราจะลากคำศัพท์แบบนี้ไม่ได้ครับ เราต้องคลิกตัวแรกนะครับ อย่างผมเจอคำว่า win ตรงนี้นะครับ คลิกตัว W แล้วก็มาคลิกตัวสุดท้ายก็คือตัว N ของคำศัพท์นี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะตัด คำศัพท์ให้เราด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะสมมติว่าคำว่า win ไปแล้ว อย่างตรงนี้ผมเจอคำว่า food นะครับ ผมก็มาคลิกที่ตัว F นะครับ แล้วก็มาคลิกตัวสุดท้ายก็คือตัว D นะครับ เขาก็จะตัดคำว่า food เรา เอาออกไปแล้วนะครับใช้ไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ การรีวิวเช็คใบงาน ทีนี้เราจะกดส่งใบงานไปให้เด็กก็มาคลิกตรงที่คำว่า assign to learner นะครับ เราอาจจะตั้งเป็น auto feedback to student ก็หมายความว่าถ้าเราเปิดไว้หรือ yes ตรงนี้นะครับ ก็หมายถึงเมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จก็จะสามารถเช็คคำตอบนะครับ และดูคะแนนได้ทันทีนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็อาจจะยังไม่เฉลยให้เด็กๆ เวลาเด็กๆทำงานเสร็จนะครับ เก็บไว้ก่อนครับ สามารถที่จะส่งคะแนนไปให้หลังจากที่เด็กๆทั้งห้องนะครับ ทำใบงานเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ Public ตรงนี้ครับ เราต้องเปิดไว้เสมอนะครับ เพราะว่า wizer.me นั้น ต้องแชร์ใบงานเป็นสาธารณะนะครับ พอเปิดเป็น Public เสร็จปุ๊บนะครับ ก็มาคลิกที่ Create Assignment นะครับ สามารถตั้งชื่อใบงานได้นะครับ ในที่นี้ผมจะยังไม่ตั้งนะครับ แล้วก็ เลือกนะครับ จะเลือกเป็นส่งแบบลิงก์ไปให้เด็กๆตรงนี้แล้วกันครับ เพื่อความสะดวกครับ ก็ คุณครูสามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วส่งไปให้เด็กๆได้ ฝึกทำนะครับ นี่ก็เป็น ใบงานนะครับ รูปแบบของ Word Search Puzzle ใน wizer.me นะครับ สร้างง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ต่อคุณครูนะครับ หากเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ สามารถแชร์ต่อไปให้กับคุณครูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณครู ที่สอนภาษาอังกฤษก็ดีนะครับ หรือคุณครูที่อยากจะนำรูปแบบของใบงาน Word Search Puzzle นะครับ ไปใช้กับเด็กๆนะครับ ซึ่งวิธีการนำไปใช้งานหรือว่าขั้นตอนของเด็กๆจะเข้าใช้ งานหรือเข้าทำกิจกรรมใบงานนั้น ผมมี วิดีโอที่บันทึกไว้แล้วในเรื่องของการนำไปใช้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ครับ ก็ขอขอบคุณครับ